คาถา ท่องแล้วเฮง สวดแล้วรวย ท่องแล้วเฮง สวดแล้วรวย ต้องคาถานี้เด็ดครับ ใครอยากเฮง ใครอยากรวย ให้คุณลองตั้งนะโมสามจบ แล้วท่องคาถาบูชาเงินกันดู เขาบอกว่าเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเลยนะ ไม่เชื่อต้องลอง คาถาเงินล้าน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ แห่งวัดท่าซุง อันดับแรก ตั้งจิตอธิษฐาน ตั้งนะโมสามจบ แล้วก็เริ่มสวดนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นาสสิโม พมมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตภาหุหติพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ ละทะโยวิละโคนายังวิละหิงสาวิละทาสีวิละทาสา วิละอิทิโยพุทธสะ มานีมามะ พุทธสะสวาโหม สัปปติฉามิ สวดบูชาเก้าจบ และอธิษฐานขอให้เงินทองไหลมาเทมา พร้อมกับแผ่เมตตาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรเรื่องการเงินด้วย สาธุ